Hello my team. Hello man.
แอบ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 
Ups, ups, ups.
โอ้ย คนดู market ไหมเนี่ย
Market, market, sniper. Market, sniper.
อีกตัว market
ชนะ
One more, one more.
ร้องโปรแน่
<laughs> กูขอโทษแบบ โอ้ยไอ้
A, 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 come.
บ้า เออ ผม
One near man.
อีโคเนี่ยอีโคไม่เป็นไรอันนี้ปล่อยไปก่อน
ตายหากันหมดแล้ว
<laughs> ไม่เข้าเบียร์ด้วยเนี่ย
อย่างไรก็ยังได้ว่า
เออ market ตัวหนึ่งเข้า site แล้ว
กูเชื่อมึงโอเค
โอ้ย เป็น mid ก็ได้ไป
โอเคเช็คมิดก็ได้ อะ ไปไลน์ต่อไป ได้ได้ไม่มีปัญหา ไป สวย หลัก สวย นายยินเดินไปโดนเก็บไหม
กูออฟด้วยไง
เหมือนกูจะตายเลยยิน
ไม่ตายไม่ตาย โอ้โหไม่น่าดูศพมึงเลย อุตส่าห์ได้ใจอ่ะ
กรรมตามสนองยิน มึงขำศพกูมึงก็ตายหาไปซะ
Go plant, 2 at B.
กูแผ่นดีฟอลต์แม่งเลยขอบังอย่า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 บัง
City.
เนี่ยคอสามหัวหัวละเม็ด
ได้
เมน
ใกล้ไปอ่ะ
โอ้ย <laughs> กูแพ้ Silver 2อะนี่ <laughs> Hello hello
อืม
Hello man
ทำไม
Rush B?
Okay
เอาดิเอาดิ
Carry me?
ไม่ได้ไม่ได้
No
Why?
I will kill you.
มึงจะฆ่ามันทำไม
<laughs>
แวน
โอ้ย กูตายแน่
back site market
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวจะแตก แต่ตายแต่ตาย
Oh shit.
เกียร์ด้วยนะ
โมเขียนเด้อละ
อ่ะเกียร์
เออสแตกอีกตัว โอ้ยเฮียบิชอปบิชอป
นั่นเลย
เห็นแล้ว ได้เหอะขอร้องละ โอ้
บรรจงเล็งจัด
<laughs>
แมน เบน
เดี๋ยวกูโดดนะกูโดดลงนะ
ไปเลยไปเลย
เออ back site back site
ได้แล้วได้แล้วอีกตัวอีกตัวอีกตัว
มีตัวมีสองมีสองสอง
ช่วยกูหน่อยไหม
Nice one.
มี
รอพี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  ไม่ต้องรีบ
กูไม่น่าเล่นเลยกูจะตายแล้วไอ้เฮ้ย เล่นเยอะเกินกู
เฮ้ยยิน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 
โอ้ยก็ผิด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 อ้าว
โอ้ย แม็กเทนแม่งแพ้ MP9 ดิ
แต่เพื่อนเราชนะ
บอมเลยโอ้โหยิงปืนด้วย
อ๋ออ๋อ
Nice try.
กูคุมช็อตแน่ ช็อตมาช็อตมาช็อตมาสัตว์เอ้ยแม่งจังหวะกูหันพอดี เดี๋ยวช็อตตาย มาเก็ตมาเก็ต ไปอีกตัวอีกตัวอีกตัว under เก็บปืนเก็บปืน
โอ้โห
บอมอ่ะ ไอสัตว์
ไอสัตว์
แม่งคุมบอมอยู่มั้งเนี่ย
ไม่น่ารู้อะ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
กูโดนปิงเช็คอีกแล้
โอ้ ยเดินไม่ได้
ว
โอ้
ไม่ใช่ มาเก็ต
โอเคโอเค ไป market นะ short บิชอตบิชอต
มึงเห็นไหม สมมติเคลียร์ปุ๊บเห็นกูคนเดียวแล้วกูก็ตายคนเดียวด้วย
โอ้โห
โอ้พ่อมึงอ่ะแล้วปิง8ไม่ต้องชวนกูเล่นนะเหี้ยมึงจะให้กูเจออย่างเงี้ย
พีจี